มี พืชพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ทั้งหลายเป็นหมื่น รอบๆสระ นะมี หมู่ปลาแหวกว่ายอยู่ในสระน้ำไม่ว่าจะเป็นพวก ตะเพียนไม่ว่าจะเป็นกุ้งกั้ง หรือ ปลากระดีปลาชะโดปลาดุกกระโดดโดดดิ้น เลี้ยวเลาะว่ายวนอยู่ในน้ำ เนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนั้น ยังไม่พอ ในป่า ที่เหนือจากหนองน้ำสระน้ำใหญ่ ก็จะปรากฏ สัตว์มากมายเป็นหมื่นเป็นแสนชนิด ไม่ว่าจะเป็นพวก ช้างไม่ว่าจะเป็นม้าไม่ว่าจะเป็นนก แม้กระทั่งราชสีห์ที่มี พันธุ์ต่างๆกันไป บางพันธุ์ก็กินหญ้าบางพันธุ์ก็กินเนื้อ บางพันธุ์ตัว หัวเป็นสิง ตัวเป็นอย่างโค มีขนยาว มีสีที่แตกต่างกัน บางชนิดนี่ก็ กินผัก กินหญ้าเป็นอาหาร เช่นจำพวกว่า ตินนราชสีห์พวกนี้นี่กินหญ้าเป็นอาหาร นะประเภทที่สองกาลสิงหะพวกนี้กินพวกเนื้อเป็นอาหาร ส่วนประเภทต่อมาคือราชสีห์สรีระ คือมีหัวเป็นราชสีห์มีตัวเนี่ย เป็นเหมือนกับโคแต่ว่ามีขนเนี่ยยาว นะมี เวลาเจอแสงก็จะ กระทบกับแสงก็จะมีแววเป็นแสงแวววับอยู่กับขน นี่ก็เป็นลักษณะของสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโขลงช้างก็ ดำผุดดำว่ายขึ้นบกบ้างลงน้ำบ้างสนุกสนาน นั่นเป็นภาพบรรยากาศในระหว่างทางที่ ท่านจะได้พบเจอ นะอันนี้ก็เป็นลักษณะของ ระหว่างทางที่ท่านจะได้ประสบพบเจอ พอกล่าวถึงตอนนี้ แม่โยมก็อาจจะสงสัยแม่ กันมหาพลเนี่ยไม่มีอะไรที่จะดูดีเลย ฟังแล้วก็มีแต่ต้นไม้ใบหญ้า เดินไปหน่อยก็เจอหนองน้ำ ขึ้นบกก็เจอช้างเจอม้า เจอนก เจอไก่ ไม่มีอะไร ชวนทำให้เกิดความรู้สึก ว่าเป็นประโยชน์ ฟังถึงตอนนี้ โยมได้ประโยชน์อะไร ในกันมหาพล ฮะโยม เป็นคิวโยมแล้วต่อไปนี้ ที่บรรยายมาตั้งแต่ต้นหลังจาก พราหมณ์เจตบุตรส่งมาถึง อาสมของพระอจุตฤาษีอจุตฤาษีก็ ส่งต่อมาเพื่อที่จะลัดเลาะไปในอรัญญวาสี เพื่อไปพบกับพระเวสสันดรถึงตอนนี้เราได้อะไรจาก พระธรรมเทศนา ในบทนี้ คุณธรรมที่เกิดจาก พระธรรมเทศนานี้นี่ได้อะไร เอาย่อๆไม่ต้องยาว อะไรบ้างโยม เขาบอกว่า คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดู เนื้อ ซื้อเสื้อให้ดู ลาย จะซื้อไร่ให้ดูดิน จะกินให้ดู อาหาร หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าเนี่ย เวลาจะคบคนนี่ให้ดูหน้าดูตากันไว้ก่อน อย่าไปเชื่อใครง่าย อย่าไปคนใจง่าย นี่ลำบากนะโยม การเชื่อคนเป็นบุคคลที่ใจง่ายนี่อันตราย โดยเฉพาะผู้หญิงนี่อันตรายมาก ผู้ชายก็อันตรายเหมือนกันวงเล็บพระนี่ อันตรายเหมือนกัน เขาบอกเกิดเป็นผู้หญิงอย่าใจง่าย เกิดเป็นผู้ชายอย่าใจซาม ถ้าผู้หญิงใจง่ายเจอกับไอ้ผู้ชายใจซามศีลข้อ3ก็เอาไม่อยู่ โชคดีมีเอดเป็นรางวัล นี่ สำคัญ ฉะนั้นนี่ คติธรรมในบทนี้ที่เราจะได้นี่ก็คือ วิธีการเลือกคบนะคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้า ให้ดูเนื้อซื้อเสื้อให้ดูลายซื้อไร่ให้ดูดินจะกินก็ต้องดูอาหาร ว่าอาหารชนิดนั้นเนี่ยมันผิดสำแดงหรือไม่รู้ว่าหิวอย่างเดียวนะจ้วงใส่จ้วงใส่ เป็นเหมือนตอนตะจูชก ท้ายๆสุดท้ายก็อาหารไม่ย่อย ธาตุไม่ทำงานเรียบร้อยเลย นะถ้าโยมอยากรู้เย็นๆนี่ทานเยอะๆอยู่แล้วก็นอนซะ ธาตุจะแปรปรวนนี่เป็นเหตุนะโยมนะ เป็นเหตุเหมือนกัน นี่ก็เป็นคติธรรม ส่วนหนึ่ง ที่สำคัญ ทีนี้ว่าเมื่อเราได้ฟังพระธรรมเทศนาถึงตอนนี้แล้วสิ่งที่ได้รับ นอกจากที่ท่านทั้งหลาย จะได้เห็นว่าเอ๊ะในป่านี้มันมีมากมายสารพัดสารเพเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไร จากป่าป่ามีประโยชน์ไหมโยม ต้นไม้มีประโยชน์ไหม มีหรือไม่มี ตอนนี้ถ้าไปนั่งใต้ต้นไม้จะรู้สึกยังไง เย็นถ้านั่งอยู่ใกล้กองไฟจะรู้สึกยังไง ร้อน ระหว่างกองไฟกับใต้ต้นไม้จะไปนั่งที่ไหน ก็ต้องใต้ต้นไม้ ฉะนั้นนี่สำคัญว่าหนึ่งละสิ่งที่ เราพอจะมองเห็น จากกันมหาพลคือมองเห็นธรรมชาติ งั้นนี่ชีวิตของเราเนี่ยปราศจากธรรมชาติได้ไหม ไม่ได้ ชีวิตต้องอยู่กับธรรมชาติ เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ธรรมชาติมันทำให้เราเป็นยังไง โอ้สดชื่นนะ อบอุ่น รู้สึกสดชื่นโยมเขาว่านี่ว่าตามโยม อบอุ่นใช้ได้ เนี่ยก็แสดงว่าทนได้นะตอบได้อย่างนี้ บางคนบอกไอ้ที่ตอบนี่เอาใจพระ นี่ก็สามารถที่จะมองเห็นว่า ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นของที่ สร้างสุนทรี ทำให้มีความสุข เหมือนเราเวลาไปเที่ยวก็ชอบเที่ยวทะเลชอบเที่ยวป่า เที่ยวน้ำตก เช่นเดียวกันบรรยากาศที่ชูชกผ่านไปเนี่ย ก็จะเห็นน้ำตกเห็นอะไร สัตว์ป่ามากมายในน้ำก็มีสัตว์น้ำแบกว่ายไปตามธรรมชาติของมัน เช่นนั้นก็ทำให้มีสุนทรี อันนี้คือประการที่หนึ่งประการที่สองสามารถที่จะมองเห็นความฉลาดของตาชูชก ตาชูชกฉลาดยังไงโยม ฉลาดตรงไหน หลอกใครได้บ้าง ตาชูชกสามารถหลอกพราหมณ์เจตบุตรได้ ทั้งที่กล่องที่แบกไปเนี่ยมันไม่ใช่กล่องอะไร เป็นกล่องกะปิน้ำปลา เกลือ พอพรานเจตบุตรเงื้อมธนูจะยิง ชักกล่องสมองไวมาก ชักกล่องขึ้นมาบอกช้าก่อน ข้าพเจ้ามีราชสาร นี่ราชสาร รอดตัวไป นี่คือความฉลาดของตาชูชกรอบที่หนึ่งนะ รอบที่สอง อจุตะฤาษีเป็นยังไง โอ้โหบำเพ็ญเพียรมานานนะ แต่สุดท้ายก็ แพ้ตาชูชก เพราะด้วยเหตุตาชูชกมันเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาโยมบางคนบอกโอ้ยแกก็หน้าตาอัปลักษณ์อยู่แล้ว ยังไม่พอการศึกษาก็ไม่ดีเอ้า ไม่ดีได้ไง คนปกติธรรมดาไม่มีภรรยาสวยเท่ากับชูชกนะ ชูชกได้ภรรยาอ้อๆนะโยม เบญจกัลยาณี นั่น นี่คือคุณสมบัติแล้วก็ ความฉลาดของตาชูชกสามารถที่จะหลอกล่อทำให้อจุตฤาษีหลงเชื่อ อันนี้ก็เป็นมองเห็นความฉลาดของตาชูชก ประการต่อมาก็มองเห็นความ เขลาของอจุตฤาษี พระฤาษีนี่ ถามว่าโง่ไหม ก็ไม่ใช่โง่นะ เป็นแต่เพียงว่าอยู่ป่านาน ไม่รู้โลกภายนอก รู้แต่บอกว่าไอ้ผลไม้ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน กล้วยมันอยู่ตรงไหนไอ้ตรงไหนช้างเดินไอ้ตรงไหนเสือเดินไอ้ตรงไหน มีอะไรบ้างในน้ำนี่ไอ้ตรงไหนปลาจะโดชุกชุมปลาช่อนชุกชุม รู้ ถ้าของอยู่ในป่ายกให้อจุตฤาษี แต่ถ้าของอยู่นอกป่าตาชูชกกินขาด อ้าวนี่ก็เห็นความเขลาของอจุตฤาษีที่ไม่รู้จักสังคม นะ ต่อมาเราจะเห็น คุณธรรมที่เกิดขึ้นในตัวของชูชกเนี่ย เราเห็นได้จากตรงไหนบ้าง ประการที่หนึ่งชูชกเป็นนักจิตวิทยาสังคม ทำไมจึงบอกว่าชูชกเป็นนักจิตวิทยาสังคมก็เพราะว่า ชูชกแกมีอาชีพ ขอทาน อาชีพขอทานมันเป็นนักจิตวิทยาสังคมได้ยังไง เอ้า โยม การไปขอของคนไม่ได้ของง่ายๆนะ มันต้องใช้จิตวิทยา แต่ตาชูชกเนี่ยสามารถใช้จิตวิทยาเพราะอาชีพขอทานเนี่ย มันไปสัมผัสกับผู้คนตั้งแต่ วรรณะต่ำจนถึงวรรณะสูง ฉะนั้นเนี่ยแต่ละระดับชั้นต้องใช้จิตวิทยาที่แตกต่างกันตามฐานะตามวรรณะ นี่คือประการที่หนึ่ง ประการต่อมาก็คือมีภาวะวิสัยที่พึ่งคนอื่นได้ ทำให้เป็นคนอื่นเนี่ย พูดขอหรือให้ คนอื่นมาเป็นที่พึ่งเราได้ อ้าว คุณธรรมที่จะมีในข้อนี้นี่อะไร เจอ พราหมณ์เจตบุตร ที่มีอาวุธครบมือ ก็ยังทำให้พราหมณ์เจตบุตรสยบได้ ผู้บำเพ็ญพรตบำเพ็ญศีลเนี่ยมานาน ก็ยังอ่อนระทวยจนหลงเชื่อได้ ก็แสดงว่าหนึ่ง อุบายที่ทำให้คนอื่นเป็นที่พึ่งเราได้หนึ่ง ต้องมีปฏิภาณไหวพริบ เกือบจะโดนยิงด้วยธนูแล้ว จับกล่องปั๊บชูขึ้นทันทีนี่คือพระราชสาร อ้าวยอมเลยทีนี้เห็นไหมนี่ด้วยปฏิภาณไหวพริบโยมรอดตาย นี่ มือนี่สำคัญบางคนนี่ไม่มีอะไรอ่ะแต่สามารถใช้มือรอดชีวิตได้ ไหว้ ก็ไหว้ได้ชีวิต ไหว้ได้ของ บางคนนี่จะตายอยู่แล้ว โดยเฉพาะคนไทยนี่ถนัด พอโดน กระทืบเยอะๆเข้ายกมือไหว้ยอม โจรใจอ่อน ยอม อย่างนี้เป็นต้นไหว้ได้ตัง เรานี่แพ้นะ เวลาลูกไหว้ทีเนี่ยระทวยนะโยมนะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า รู้สึกใจอ่อนATM เนี่ยไหลพรวดไหลพรวดนะ ไม่ต้องคิดเลย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง นี่คือปฏิภาณไหวพริบหนึ่ง สองเป็นคนช่างสังเกต ไปก็สังเกตสังกา ดูพรานเจตบุตรเป็นยังไงบ้างอจุตาฤาษีมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วก็ประการสุดท้าย คือดูคนออก บุคคลคนนี้ควรจะพูดอย่างไร อย่างเช่น พรานเจตบุตรเป็นบุคคลที่เฝ้าทาง พูดง่ายๆคือทหาร องครักษ์ที่พิทักษ์ต้นทางใครจะเข้ามาต้องผ่านคนคนนี้ ก็ใช้ยุทธวิธีเป็น ทูตซะให้จบไปเลยข้าพเจ้าคือทูต ได้ถือราชสารมาอ้าวทหารต้องยอม ส่วนพระฤาษี ข้าพเจ้ามี ได้ สโมสรคบหากับพระเวสสันดรมาช้านานแน่เป็นกัลยาณมิตรกับพระเวสสันดร ไม่ธรรมดา คนที่เป็นเพื่อนพระเวสสันดรพระเวสสันดรออกป่ามาเพื่อบวชเนี่ย แล้วมีเพื่อนอย่างนี้ก็แสดงว่า ก็คงจะใช้ได้พอสมควร นี่คือดูคนออกแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังถึงการปฏิบัติตัว ของพระเวสสันดรบอกโอ้ยนี่เป็นผู้มีปรีชาเชื้อปราชญ์ราชบัณฑิตโอ้นั่นรู้ถึงขนาดนั้น พอได้ฟังแค่นั้นนะ ก็อ่อนโอนอ่อนผ่อนตาม เชื่อไปในที่สุด ฉะนั้นนี่ก็คือคุณธรรมที่ได้ จากการได้ฟัง พระธรรมเทศนาในกัณฑ์มหาพลเมื่อเราอาจจะฟังไปเรื่อยๆก็แหมไม่มีอะไร ก็อธิบายเรื่องป่าตรงนั้นทีตรงนี้ที พอลงน้ำก็เดี๋ยวไม่เจอปลาอีกแล้ว พอมองอยู่ห่างๆอุ้ยเจอดอกบัวดอกนั้นดอกนี้ ชมไพรไปเรื่อยเปื่อยไม่เห็นได้อะไร พอสรุปฟังอย่างนี้ก็ทำให้เราได้ สาระธรรม คำที่จะปรากฏในกัณฑ์มหาพล ว่าแม้จะดูแล้วไม่มีสาระแต่มันก็มีสาระแทรกอยู่ ฉะนั้น เรื่อง กัณฑ์มหาพล ซึ่งกล่าวถึงป่าใหญ่ที่ชูชกจะต้องเดินทางผ่านไปนั้น ได้พบปะ เจออะไรบ้างก็เล่าสู่ญาติโยมได้ฟัง กันพอสมควรแก่เหตุ ฉะนั้นในเนื้อหาความต่อไปที่ พุทธศาสนิกชนจะได้รับฟังต่อไป ก็เป็น กันกุมาร ซึ่ง ก็จะได้พบในอาทิตย์หน้าต่อไปฉะนั้นพระธรรมเทศนาเนื้อหา กัณฑ์มหาพลที่ได้ดำเนินมาถึงตอนนี้ ก็มีสาระเนื้อความ ที่สำคัญดังที่ได้แสดงแก่ญาติโยมพุทธบริษัท ท่านทั้งหลายได้รับฟัง เนื้อหาสาระธรรมนั้นก็มีประโยชน์ ควรแก่การฟัง ฉะนั้นด้วยคุณงามความดีบารมีของท่านทั้งหลาย ที่ได้บำเพ็ญในวันนี้ รวมมาเป็นตบะเดชะอำนวยอวยพรให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นผู้โชคดีตลอดปลอดภัยทุกเมื่อ มีลูกมีหลานได้พึ่งพามีพระศาสนาได้พึ่งใจ พุทธานุภาเวนะด้วยพุทธานุภาพนำผล สัพพมงคลเกษมศรีธรรมานุภาเวนะด้วยธรรมานุภาพนำผล สัพพมงคลก้าวหน้าสังฆานุภาเวนะด้วยพระสังฆานุภาพนำผล สัพพมงคลไร้ทุกโศกไร้โรคาอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ตลอดกาลเป็นนิจ เทศนาวสาเนในการอันที่เป็นที่ยุติลงแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพ